ตัวอย่างนะครับ
คุณยายเป็นพี่น้องคนที่เท่าไหร่ครับ
เป็นโมเดลเป็นตัวอย่างที่ปุถุชนรุ่นหลัง
พี่น้องอยู่
ค่ะ
นะครับ
ท้องเดียวกันกับยายนะมีสามคน
ได้เอาอย่างโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาผู้ใกล้ชิดหรือว่า
อ๋อสามคน
หลวงพ่อเป็นคนโตของยาย
แม้แต่ญาติพี่น้องนะครับยกตัวอย่างนะครับขอ
แล้ว
ยายเป็นคนรองจ้ะ
อนุญาต นางปริญญาศรี
อ๋อ คุณ
รองหลวง
รัตนกุลอายุห้าสิบหกปี
รองหลวงพ่อเนี่ยหนู
อ๋อรองหลวงพ่อ
เป็นชาวโคราชนี่
จ้ะ
แล้วคุณยาย
บอกว่าศรัทธาในตัวหลวงพ่อคูณที่มีจิตใจเมตตา
ได้ พูดกับหลวงพ่อไว้ว่าสัญญาว่าคุณยายจะขอตายก่อนหรือคุณ
และมีแนวคิดที่เป็นธรรมช่วยเหลือสังคมโดยส่วนตัวตั้งใจที่จะบริจาคร่างกายอยู่แล้วล่ะ
หรือหลวงพ่อจะ เสียก่อน
เออ
แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการยินยอมของญาติพี่
ได้สัญญากันไว้บ่
จ้า
น้องและลูกหลานว่าจะแจ้งความประสงค์มอบร่างให้คณะแพทย์
อ๋อ ตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่
แปดเก้า
ในสถาบันเมื่อใดว่าอย่างนั้นนะครับ
แปดเก้า
แล้วว่า
อ๋อเป็นน้องสองปี
อีกท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับคุณเติมรัตนานี่เป็น
เรา
ชาว
มีความภูมิใจแบบไหนว่า
โคราชเหมือนกันนะครับแสดงความประสงค์ที่จะบริจาคร่างกายให้กับคณะแพทย์แล้วนะครับโดย
พ่อคุณ เลือกมาอยู่ตรงศูนย์กลางของภาคอีสานนะ
อะไรลูก
พ่อเติมนี่บอกว่าตนเองกับภรรยาลูกๆตั้งใจมากราบหลวงพ่อคูณ
พ่อคุณท่านเลือก มาอยู่ศูนย์กลางของภาคอีสานเนี่ยเอามาวางศพตรงนี้
และจะบริจาคร่างกายให้กับคณะแพทยศาสตร์เพราะ
ในฐานะเป็นน้องสาวมีความภูมิใจขนาดไหน
เมื่อตายแล้วจะได้เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่
โอ้ยอีแม่เอ้ยภูมิใจขนาด ปลื้มใจวันยังค่ำยังรุ่งนึกนึก
ซึ่งลูกหลานก็ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะก็คือได้ถึงปฏิบัติตามหลวงพ่อคูณปริ
นึกเมื่อไรก็ปลื้มใจ
ครับ
สุทโธ
แน่นอนครับแล้วก็มีหลายท่านครับที่เราไม่ได้ไปเจาะถึงนะครับ
ไม่เคยเลยเลยว่าจะไปขัดขืนพี่ชาย
นะเพราะว่าเพิ่มขึ้นแต่ละวันเนี่ยเมื่อก่อนจะ
พี่ชายทำมาดีแล้ว
แสดงความจำนงเพียงวันละห้าสิบเท่านั้น
พ่อคุณเคยบอกไว้บอกว่าบอกว่าจะมา
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้
บอก
สละ
วันละร้อยคน
ลูก
อ๋อบอกอยู่
ขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
บอก
นะครับ
และขอ
อืม
กูจะไปสละล่างให้เขาเด้อ
ประชาสัมพันธ์สำหรับนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์นะคะ
อ่า
เขา
ที่
หลวงพ่อบอกว่าอย่างนั้นก็
ตั้งใจจะมาส่งสรีระสังขารหลวงพ่อคูณขอให้ได้ไปตั้งแถวเตรียม
กูจะไปเป็นครูเขาแกว่างั้น
ครับ
รอในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนี่ขอนัดหมายเวลาเลย
ก็เขาแกก็เลยบอกว่า กูไปให้เขาสามปีหนาแก
นะคะเพราะตอนนี้มีนักศึกษาเราอยู่ภายในบริเวณ
อ่า
ว่าอย่างนี้
ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันเยอะนะคะแต่ว่าบ่าย
นี่จะเขาจะไว้กี่ปีก็ช่างเขา เนาะ
อืมครับ
สองโมงครึ่งเราจะไปพร้อมกันอยู่
เราภูมิใจแล้วน่ะ
ครับ
ด้านหลังนะคะเพื่อที่จะตั้ง
นั่นเอง
เป็นตัวแทนของ
แถวส่งสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ
พุทธศาสนาเนาะ
นั่น
ครับครับ
กันค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ข้าราชการของ
นี่ก็คือ อ่าเสียงของ น้องสาวคนที่ถัดจากพ่อคูณ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำลังซ้อมในพิธีถวายผ้าไตรนะครับ
ท่านได้พูดว่าท่านภาคภูมิใจที่พี่ชายหรือหลวงพ่อคูณนั้น
ให้กับ ท่านผู้มีเกียรติที่จะทอดผ้าบังสุกุลในช่วงบ่ายนี่แหละ
เอาร่าง
นะครับนี่ก็คือการเตรียมพร้อมนะครับของทางด้าน
มอบให้สถาบัน การศึกษาก็คือคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
คณะทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ